สวัสดีครับ ผมบอลจาก Patteera ไอ ที นะครับ วันนี้เรามาติดตั้งตัวกล้องติดรถยนต์ Honda CRV G หก นะครับ กับกล้องที่ดูออนไลน์แบบไม่มีขีดจำกัด Scene DriveGuard เก้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องที่สามารถใส่ซิมแล้วทำให้เราดูออนไลน์จากทุกที่ได้นะครับ เปรียบเสมือนกล้อง ไอ พี เลย พูดแล้วฟังเสียงผ่านหน้ากล้องได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยผมถือว่าเป็นกล้องที่ออกแบบมาได้อย่างลงตัวมาก เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกล้องคันนี้กันนะครับ กับตัว Scene DriveGuard เก้าร้อย ตอนนี้เป็นช่วงของการเก็บสายกล้องหน้านะครับ ผมก็เก็บสายกล้องหน้าขึ้นด้านบน Scene ก็จะมีอุปกรณ์มาให้เยอะหน่อยนะครับ มีขาให้เลือกสองแบบสำหรับกระจกที่เป็น กระจกตั้งนะครับ กลุ่มของพวก รถจี๊ปหรือพวก ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็น เจ คิว หก อะไรพวกนี้กระจกมันตั้งเกิน ก็ต้องใช้ขาตั้งอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งเขาให้มาครบ แล้วก็ตัวกล้องก็มี จี พี เอส ภายนอกมาให้ด้วย ครับถือว่าออกแบบมาอย่างสมส่วนนะครับ เท่าที่ลองใช้ผมว่าตัวนี้กล้องผมชอบนะ สำหรับการใช้งานแบบออนไลน์ ความละเอียด Full เอช ดี สำหรับกล้องหน้าเนี่ย เหลือเฟือนะครับ ใครบอกว่า Full เอช ดี ไม่ละเอียด มาลองดูก่อน เมื่อใส่ซิมแล้วระบบจะทำงานแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเหมาะสำหรับการใช้งานสำหรับคนที่ กังวลเรื่องรถมากๆนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้ ส่องกล้องเห็นทุกอย่าง ตอนนี้อยู่ในส่วนการติด ตัว จี พี เอส นะครับสำหรับ ตัวกล้องหน้า เขามี จี พี เอส ภายนอกมาให้ด้วย ผมก็เลือกติด ตำแหน่งด้านหน้ากระจกนี่แหละ มันจะได้ดูไม่ ไม่เกะกะ อ่ะ ตัว กล้องของ Scene DriveGuard นะครับ ข้อดีของกล้องตัวนี้คือ หนึ่ง กล้องเป็นระบบทัชสกรีนนะครับ เราสามารถแตะกล้องแล้วให้เมนูโผล่ขึ้นมาได้เลยนะครับ จะใช้งานก็แตะเปิด Wi-Fi กระตุ้นให้ Wi-Fi ทำงาน แล้วเราก็สามารถเชื่อมผ่าน Wi-Fi ได้ และถ้าเราบอกเฮ้ยเราอยากจะดูกล้องจากนอกสถานที่ดูได้ไหม ก็ใส่ซิม กล้องสามารถดูได้ ตัวนี้ผ่าน ตัวนี้ผ่านระเบียบของกสทช.นะครับ ดังนั้นมันใช้งานได้เหมือน device ตัวหนึ่งเลย เพราะว่าตัวกล้องเฟิร์มแวร์ของมันเป็น Android เก้า นะครับ ก็เป็นระบบพื้นฐานที่เราใช้ในมือถือรุ่นก่อนๆนั่นแหละ เราใช้งานได้นะครับ มันมีการบริหารจัดการในตัวเองนะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ในกล้อง เราอยู่ใกล้กล้องเนี่ย เราจะเชื่อมผ่าน Wi-Fi หรือเราจะเชื่อมออนไลน์ผ่านระบบ สี่จี มาก็ตามนะครับ แล้วก็มี จี พี เอส แยก ระบบจอดรถมีมาให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากการติดตั้งนะครับ จะใช้สาย Hardwire Kit สำหรับรถกลุ่มของรถญี่ปุ่นนะ ส่วนรถ ยุโรป รถจีนนะครับ ที่เป็นรถไฟฟ้า ก็อาจจะใช้การติดตั้งแบบใช้ออปชันเป็นปลั๊กแบบ โอ บี ดี ทู ได้นะครับ ตัวนี้ มันมีระบบแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันนะครับ มันเตือนเยอะมาก เราสตาร์ทมันก็เตือนนะครับ สำหรับคนที่ ต้องการกล้องที่มีระบบล้ำๆอ่ะ Scene DriveGuard เก้าร้อย อ่ะเหมาะมากนะครับ มาดูวิธีการติดตั้งกันต่อ ตอนนี้เก็บสายมาถึงตัว ส่วนของด้านหลังแล้ว เดี๋ยวเราก็ จะไปดัดแปลงวิธีการติดตั้งกล้องหลังกัน เพราะว่า Scene DriveGuard เก้าร้อย เนี่ยเขาให้กล้องเป็น กล้องแบบภายนอกมาเป็นกล้องทรงเต่านะครับ เราก็จะมีแผ่นเพลทนะครับสำหรับ ช่วยยึดในการติดตั้ง เอากล้องมาติดในห้องโดยสารแทน มุมมองกล้องก็จะไม่เสียด้วยนะครับ แล้วก็ การยึดติดของกล้องกับตัว ตัวกระจก ก็จะแน่นขึ้นด้วยนะครับ ใช้แผ่นเพลทในการช่วยการติดตั้งสำหรับกล้องหลังนะครับ อันนี้ สำหรับคนที่มาติดกล้องหน้าร้านทำให้ฟรี ตอนนี้กล้องหลังนะครับ กล้องหลังเราจะ มีตัวเพลทนะครับ เพลทพลาสติกตัวนี้ เป็นตัวช่วยในการปรับองศาของ ตัวกล้องนะครับทำให้กล้องสามารถยึดกับกระจกได้ดี เพราะว่า มันเป็น สาม เอ็ม ที่ขนาดใหญ่กว่าเดิมนะครับ แล้วก็ มัน ทำลายข้อจำกัดในการที่เราจะก้มกล้องลงอีก นะครับ เพื่อให้ระยะห่างของกล้องกับกระจกมี เนี่ยตัวกล้องมันก็จะแน่นกับกระจก เราก็สามารถปรับได้ เพิ่มความยืดหยุ่น สายที่เหลือก็เก็บเช่นเดิมเสร็จแล้วนะครับสำหรับตัว Scene DriveGuard ที่จะติดตัว CRV G หก สำหรับคนที่มองกล้องที่จะสามารถดูออนไลน์แบบไม่มีขีดจำกัดนะครับ แนะนำ Scene เก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ดูกล้องออนไลน์ไม่มีขีดจำกัด วันติดตั้งเอาซิมมาด้วยนะครับ กล้องตัวนี้ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้ว ใส่ฮาร์ดแวร์ kit มาในตัว แล้วก็แถม memory อีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ แล้วก็มาที่หน้าร้านติดตั้งฟรีนะครับ ตอนนี้ไปปิด CRV G หก กันก่อน อันนี้กุญแจ CRV ป่ะ